สวัสดีครับ ผมชายปั๊กวันนี้เราอยู่ที่ตลาดเช้าพนมไพรนะครับ เราจะมาตามหาไข่มดแดง อยู่ที่ตลาดเช้านี้นะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะเจอไข่มดแดงหรือเปล่า หรือว่ามีอาหารอะไรน่ากินบ้างครับไปดูครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงของสดนะครับ ก็จะเป็นหมูเป็นปลาไงเงี้ยครับ เป็นของสดครับ ไปดูกันครับ ดูผักสดๆกันก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เราไม่เจอไข่มดแดงครับ เหมือนเราจะออกมาสายเกินไปนะครับ ก็คือไปดูผักกันครับ สดมาก ไข่มัน ตอนนี้เรามาซื้อไก่นะครับ เป็นไก่ จากตลาดพนมไพร สดสะอาดครับ ตลาดนี้ เดี๋ยวอันนี้ผักอะไร ผักบุ้งกัน ครับนี่เป็นผักบุ้งจากตลาดเช้าพนมไพรนะครับ สดมากครับ นี่สดจริงๆนะครับ ดูจาก น่ารับประทานมาก นี่ก็เหมือนจะเป็นใบอ่อนนะครับ ของผักบุ้งเช่นกัน นี่เป็นผักกระเฉดครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผักนะครับ นี่ก็เป็น ใบกะเพรา มีมะนาว มีตะไคร้ เป็นผักทั่วไปครับ ร้านนี้ ครบทุกอย่าง ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นนะครับ หรือร้านขนมจีนนั่นเองนะครับ เป็นร้านที่ก่อตั้งมานาน ผมกินมาแต่เด็กๆแล้ว อร่อยมากครับร้านนี้ ตั้งอยู่ที่ตลาดพนมไพรนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านข้าวโพดต้มนะครับ นะครับ ของเต็มไม้เต็มมือเลยครับผม แต่สิ่งที่เราคาดหวังที่เราอยากจะ มาซื้อคือไข่มดแดง ไม่มีนะครับ วันนี้เรามาสายกันเกินไปครับ
เดี๋ยวเราต้องมากี่โมงนะครับ ตลาดนี้
ตลาดนี้ก็ น่าจะเริ่มที่ตี 5นะครับ ตี 5ของน่าจะเยอะมากและของสด แต่เรามาวันนี้เรามาช้าและมาสายครับ คือวันนี้ก็ได้ เป็นพวกผักแล้วก็เนื้อหมูเนื้อไก่ครับแล้วข้าวโพดครับผม